กราบสวัสดีครับ วันนี้ช่อง Wiang kosaiบอนสี จะมาไลฟ์การผ่าหัวบอนสี ให้ FC พี่ๆ น้องๆ ได้ชมที่ยังไม่เคยเห็น และยังชื่นชอบบอนสีอยู่ ครับผม เริ่มต้นเลย <coughs> เอ้ย คุยไปด้วย โม้ไปด้วย ไอ้นี่มีชื่อว่า สาวนครชัยศรีสวยมากเลย สวยมากๆวันนี้ไม่เห็นหรอกไอ้กล้องแบบนี้เดี๋ยวจะไปหามาตรฐานก่อนกล้องกับขา เมื่อคืนก็ ทำกับข้าวนึ่งปลาขุกๆขักๆ เอ้ย นึ่งปลาก็ลืมเมื่อคืนเนี่ยลืมบอก ลูกเขยลูกสาว น้ำพริก ไม่ได้ทำน้ำจิ้มน้ำพริกมันไปอยู่ใน โอ่งปลาที่เขา ควักให้น่ะโอ้โหเรากินทีหลังไอ้ ไปเห็น คนละข้าง <laughs> โอ้ยเปิดดูโอ้น้ำพริกยังเหมือนเดิมลืมมั้งเขาว่าน้ำพริกอร่อยอร่อยไม่ได้ทำไมไม่ได้ทำน้ำจิ้มอ่ะแล้วก็ลืมบอก มาเดี๋ยวจะไม่ทันไอ้ไลฟ์ เมื่อวานพูดคนเดียวอยู่ทั้งครึ่งชั่วโมงอ่ะที่แท้ไปดูไอ้ อะไรอ่ะ ไลฟ์ตัดไปตอนไหนไม่รู้โอ้โห ไม่น่าเชื่อ เพลงก็สนุกตอนเช้าเนี่ย เอานี่ออกก่อนเดี๋ยวดูหัวเขา ดูหัวเขาก่อน เห็นไหมเนี่ยเดี๋ยวเขาดู วันนี้พอยังชั่วเมื่อวานโอ้โห เดี๋ยว ออกแล้ววันนี้ จะมาทำการผ่าตัด สาวนครชัยศรีเผื่อ FC เห็นแม่เขาแล้วอีกหน่อยทักมาเด้อ ประมาณ นู่นน่ะ2 เดือนนั่นแหละ ต้องใจเย็นๆเล่นกับบอนสี ต้องรักเขาเนี่ยทนุถนอม อ้าวดูหัวก่อน <coughs> จะผ่าตัดแล้ว ผ่าตัดแล้วดูก่อนดู อุ้ย โอ้โหแน่นปึ๊กอะไรวะอยู่ข้างล่าง โอ้โหดินมันแน่นนะเราธรรมดาเราต้องเอาไอ้นั้นกาบมะพร้าวนะ โอ้โห ดูสิเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเนี่ย เห็นเนาะเดี๋ยวเขาดูก่อนไม่ต้องรีบ วันนี้ลองทำดู โอ้เห็นชัดเลย เอา ไปเร็ว เอ้ยปิดอันนี้ก่อนเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งเด้อ แพทย์ยังไม่มาแพทย์ใหญ่ แพทย์ใหญ่ยังไม่มาเลยมาแล้วแพทย์ใหญ่มาแล้ว โอ้ย แพทย์ใหญ่มาถึงแล้ว ดูอาการก่อน ดูอาการก่อน มีแค่ไหน ท้องใหญ่ไหมดูสิโอ้โห โอ้ไส้เดือนเต็มเลยลูกไส้เดือน ไม่ค่อยดีนะมีไส้เดือนจำไว้เนอะไอ้เนี่ยมัน ไปซ้อนทำ ไอ้บ้านเราชอบแหละ ไส้เดือนอ่ะ มัน พรวนดินโอ้อะไรนักหนาเดี๋ยวดูหัวไปพร้อมกัน ใจเย็นๆปรุงอาหารอร่อยต้องใจเย็นๆยังไม่ได้ถามเลยลูกสาวเขย อร่อยไหมนึ่งปลา <laughs> ทีเขากินเสร็จก็ขึ้นไปก่อน เขาทำงานเนาะดูเขา ไม่ค่อยได้คุยกัน แล้ว ก็เขาเพิ่งมา นี่ดูสิ ดูท้องใหญ่ไหมหรือไม่มีเลย ดูดีเห็นไหมนี่เห็นไหมเห็นไหมดูสิมีไหมจับดูดิอ้าวมันไปทางไหนว่าหัวมันเนี่ย ยังไงแล้วต้องผ่าแล้ววะหรือยังไง เอาไว้ไม่ได้อะ ไหนอะ สาวนครชัยศรีนี่หัวทำไม ใหญ่วะ ล้างน้ำดูสักนิด ยังไม่ได้แล้วมั้งเนี่ย โอ้โห พอได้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  พอได้พอได้ดูที่หัวเขาเนี่ย งี้แล้วเนี่ยได้เท่าไหร่ก็เท่านั้นแหละโอ้โหเมื่อวาน มณีล้อมเพชรโอ้โห ว่าจะเอาออก ไล่ให้ FC ได้ชม ได้ดูกันดัน ไอ้ล้มซะแล้วไอ้ โทรศัพท์ โอ้โหหัวใหญ่มากเลย แค่นี้ก็ได้แค่นี้แล้ววะเดี๋ยวถ้ามีเวลาจะเอาศึกษาศาสตร์สีเหลือง มาผ่าอีกเพราะว่าเขามีลูกแล้วเดี๋ยวเอามาให้ดู นี่ มีนามว่าศึกษาศาสตร์บอนเหลือง คณะของลูกสาวที่จบมช.มาแต่ก่อนนี่แหละศึกษาศาสตร์ สายครู สายครู ศึกษาศาสตร์มช.เชียงใหม่ นี่เดี๋ยวถ้าไอ้นั้นดูดีหรือเปล่า สาวนครชัยศรียกไปแล้วเอาวะ เอาวะผ่าตัดก่อนเว้ย เอาให้เร็ววันนี้เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> เดี๋ยวไม่ทันอาสักเลย เอาเลยมา นายแพทย์ใหญ่นะเนี่ย เพิ่งมาได้เป็นนายแพทย์เนี่ย2 ปีจบ
เออ
ปริญญา
เออ
นายแพทย์
เออ
ไอ้พวก บอนสีดินนี่แหละแต่สู้เขาไม่ได้เราพูดไปแบบนั้นแหละโอ้โหได้แล้วหัวมันไม่มาก
เดี๋ยวไม่ใหญ่
นี่ก็พอได้อยู่
เออ
แต่จะเอาใหญ่ๆนะไม่เอาเล็กเหมือนแต่ก่อน เพราะว่าถ้ามันขึ้น
เออ แล้วที่ผ่านี่มันมีตาด้วยนะ
มีบ้างไม่มีบ้างที่มีนั่นมันออกง่ายครับ
เออ
ดีมาสัมภาษณ์อ่ะ
เออ
ถามมา
ถ้าอันไหนไม่มีหนอนมันจะขึ้นไหม
ขึ้น
เออ
<laughs> ช้าหน่อย
เออช้าหน่อย
เราก็เดี๋ยวนี้มัน เอาละ เดี๋ยวอย่าเอาศึกษาศาสตร์เอา
เออ ใช่
เอานี่ก่อนตัดไปเลยว่ะ
อืม
เดี๋ยวนี้เขาไม่ค่อยอะไรมากนะแต่ก็ทำเขาดีๆหน่อยอ้าว เดี๋ยวลืมดีกว่าดิน
เดี๋ยวลืมอีก
ใจเย็นๆ เอาบอกให้เอาเข้าไปก็มากวนเราอยู่เนี่ย กว่าจะจบได้อะ ยาย บอกให้เก็บก็ไม่ออกไปเก็บ นายแพทย์ลืมยา อย่างเดียว
ไอ้ต้องใส่ยาเรื่อยเนี่ย
<laughs> ขาดยาก็คนไข้อยู่ไง
ยาแดงไงเนี่ย
นี่
เออ
ดีกว่าดิน
เออ
ลูกสาวซื้อมาให้
เออ
วันนั้นโดนไอ้โซนนี่
อืม
โซนนี่แผลโดยสตาร์ทรถเครื่อง
<laughs>
นี่ไอ้แก่นี่ หลอกเราอ่ะไอ้เกหลอกเราอ่ะเกชี้เดแล้วก็เราเอาน้ำมันไปหมดอ่ะโอ้โห
เออ
คุยกันก่อนก็ได้นี่เมื่อวานนั่งคุยคนเดียวไปครึ่งชั่วโมงอ่ะ ไอ้ไลท์ไอ้นั้น ดับอ่ะ
เออ
โอ้โห
แล้วไอ้ที่ว่าต้นมันน่ะปลูกไม่ได้เลยนะ
ไหน
ต้นมันอ่ะ
กดเอาต้องเก็บไว้
ต้นไม้ ใช้ได้ไหม
เดี๋ยวจะบอกให้เดี๋ยวจะบอกให้ใช้ได้สิมันก็ขึ้นหัวใหญ่อีกดิใหญ่กว่าเดิม
เออ เออ อืม
อันนี้ ซื้อครั้งเดียวตลอดไป
อืม
ขยายพันธุ์ตลอดไปเนี่ยเดี๋ยวอีกสักพักก็หัวก็โตแล้วเอาละ
ใช่ อืม
เอาง่ายๆว่ะ ได้แล้วโอ้โหแต่ก่อนนี่ไม่ให้เหลืออะไรเงี้ยงนิดๆนี่ปล่อยให้เขามีหน่อ
อืม
แต่ก่อนใบละหมื่นนะ
เออ
ไอ้ตัวเล็กๆกระถางสี
อืม
ละหมื่นนะไอ้นั่นอ่ะ ประมาณ กี่ปี เดี๋ยวใส่ยาให้ก่อนให้แพทย์ผ่าตัดแล้ว โอ้ตัวเล็กนิดเดียวต้องไปอบอีกนะ
เออ
เดี๋ยวก็ใส่ตู้อบ นี่ เอาผึ่งไว้ก่อนให้มันแห้งเดี๋ยวเอาเข้ากระถางเดี๋ยวก็ต้องเอาลิดใบมันออกเนี่ยหนึ่ง
อืม
สวยๆลงลิด
อืม
มีลูกแล้วมันยังไงอ่ะ ก็ <laughs> เหมือน สิ่งมีชีวิตอ่ะเนี่ยต้องไอ้อะไรออกก็ต้องเอาออกเนี่ยเอาออก อะไรออกก็ต้องเอาออกเอาไว้สัก3ใบสวยมากเลยดิเนี่ย
เออ
นี่สาวนครชัยศรีเอาวางนี้ก่อน เดี๋ยวรีบๆก่อน เดี๋ยวไม่ทัน ไอ้นี่มาอุปกรณ์ เดี๋ยวตัดไอ้ นี่เอานี้ไว้ก่อน ไอ้นี่ยัง ไม่ได้เอาไปเอาถุงมือ
เอารากมันทิ้งไม่รากมันก็ตำกันเลย
เอาออกสิ
เลยนี่มันไม่เอา
เอาออกเรื่อยๆๆง่ายๆ ไม่ได้ที่เนี่ยไอ้นี้ก็ไม่คมแล้วเนี่ย
อืม
เนี่ยงอกแล้วเนี่ยกิ้งงี้เนี่ยขึ้นเร็วเลยเนี่ย
อืม ใช่
อันนี้หัวมันเลยมาดำวะ เราไม่ยังไม่รู้นะเดี๋ยวต้อง ดูไว้ต้นไอ้นครชัยศรีหัวแบบนี้มีอยู่ในคลิปนั่นแหละ
ไปแล้ว
อ้าวโชคดีโชคดี
ทำเถอะ ทำกันดีๆงานเบาๆ
ไม่อยากชมก็มาชมเผื่อไปทำที่บ้าน จะได้ง่าย ไม่หวงวิชา ไม่หวงวิชาด้วยคนที่ยังไม่เคยเห็น แต่เคยเห็นแล้วก็ ง่ายๆเดี๋ยวนี้ ทางใครทางมัน ทางหนูหนูไต่ ทางไหนไหนเตียว อย่างเฟอร์นิเจอร์เนี่ยหลับตาก็ทำได้แล้ว ไอ้เนี่ยบอนสีนี่พอรู้บ้าง หลับสองข้างก็ไม่ได้ต้องข้างเดียว <laughs> พี่จ๋า สองข้างไม่ได้ ชอบมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วไอ้ชอบพวกนี้ไอ้พวกชอบดิน เรียนวิจัยดินมา โอ้โหกว่าจะจบภาคปฏิบัติวิจัยดินเนี่ย ขุดแมงมัน <laughs> โอ้โหถึงเวลาเอาแล้วจอบเสียม ไอ้คนเก่งๆเขารู้ตึ๊กสตพ.ซึ่งพิสูจน์แล้ว เลขาคณิต ตึ๊ก เอามาพิสูจน์ว่ามันอยู่ตรงไหนมีไอ้ รูไหม แมงมันเขาอ่ะเคยได้แล้วนะ นี่เกิดมานี่ตั้งแต่มานี่ ได้กี่ครั้งว่าจำได้เลย กว่าจะได้ไอ้ อะไร สักสองครั้งนี่แหละ วิจัยดินนะชอบวิจัยดิน ทันหรือเปล่าเนี่ยรีบเนี่ย ที่รีบเนี่ยโอ้โหงอกงี้ตะมุตะมีเนี่ยอย่า ไม่ใช่เอาเดี๋ยวนี้ มันต้อง ต้นอวบอวบ ต้นใหญ่ๆอวบอวบ รู้แล้วทำยังไง หินครึ่งทรายครึ่ง รู้แล้วบ้านเราอ่ะหินเกิงทรายเกิงเด้อ เอาตินใหญ่ๆมา เอาตินใหญ่ๆหินครึ่งทรายครึ่งแต่ก่อนนี้ นิดเดียว เพราะว่าแพงอ่ะใบละหมื่นน่ะไม่ได้โม้นะจริงๆไป Google ดู ไอ้ที่เขา อาจารย์ที่เล่นบอนสีเขารู้เราไม่ได้โกหกเนี่ย <laughs> เอามาแบ่งปันกันเด้อเนี่ยนี่อุ้ย ลงไปแล้วเดี๋ยวก่อน ไม่กล้าไปล้วง วันนั้น เราไม่ได้ไปซื้อถุงมือถุงมือมันหมด โดนมาแล้ว มันเป็นอะไรวะ คุยกับ แม่บ้านคู่ตุนาหงันมันเป็นอะไร ทำไมคันมือจังวะ 2 วันก็ไม่หายไอ้หวยก็จะออกเลยโดนนะ งวดเนี่ย ที่แท้ที่ไหนได้เราผ่าบอลไอ้หัวบอนสีไม่ได้ใส่ถุงมือธรรมดาใส่ถุงมือนะ ไอ้คนที่แพ้อันนี้คนที่ขี้แพ้ เอาละพอแล้วพอแล้วเดี๋ยวไม่ทัน จะให้ FC ดู ไหนเอายื่นไปแบบนี้หน้าเขาหรือเปล่าไม่รู้เนี่ยไม่เขาเนี่ย ยื่นอ่ะ ตายแล้วเอาใส่ เดี๋ยวโอ้ อุปกรณ์เตรียมนี่ 100% สารส้ม สมัยเราหนุ่มๆนะเอาถู จากแล้นะนี่อย่างดีเลย ผ่านมาหมดเนาะอะไรอะไรเนี่ยเนาะ ป่านนี้แล้ว พูดกำเก่ากำหลังแล้วยอมรับแล้ว รู้ แล้วรู้แล้ว ว่า ไม่พูดละ สู้ต่อไป ไม่มีอะไร ต้องแข็งแรงไว้ สัก120นะ ดูลูกดูหลาน ดูการบ้านการเมือง จะเป็นอะไรไปดูแล้วมั้งเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยชอบดูแล้ว ปล่อยเขา เราอายุปูนนี้ละ ไอ้เขานี่ไอ้ คาสภานะเขายังเนี่ยเรานี่อายุแค่นี้ยังหนุ่มอยู่ เปรียบเทียบนี่ เราไม่เคยกินสารพิษมาสมัยแต่ก่อนนะเป็น10 ปีแล้วก็ เดี๋ยวนี้เรายัง60อ่อนๆอยู่อ่ะให้กำลังใจ เราไม่เคยกินสารพิษเลยสมัยเราเป็นเด็ก เนี่ยโดนวันนั้นคัน นึกว่าเอาแล้วถูกหวยแล้วที่แท้คันนี่แหละคันจริงๆเอาไม่กี่ชิ้นนะ ดินใหญ่ๆนี่แต่ก่อนไม่ได้เนี่ย แต่ก็ประมาทไม่ได้นะถ้าบูมมาก็เอาผ่าไปแล้ว ได้ไม่กี่ต้น อันนี้ออกสักนิดก็ได้ อันนี้สักนิดก็ได้ชอบวิจัยดิน ได้มาเยอะแล้วแมงมัน2 วันก็พยายาม โอ้โห เคยได้มาแล้วแมงมันได้มาแล้ว ทรัพย์ในดินสินในน้ำเอาไปซ่อนไว้หมดของอร่อยอร่อยอ่ะธรรมชาติ มาธรรมชาติสร้างไว้ เราก็ไป ที่ไหนก็ไปเอาหมดแหละ เดี๋ยวนี้ไม่มีแล้วขุดกินกันหมดแล้วเสียดาย ถ้าปล่อยให้เขา แพร่ ไม่ต้องไปขุดอะไรนะโอ้โหถึงเวลาแล้วถึงหน้ามันแล้วไปหากันนะ นู่นมองดู ปลายต้นไม้นู่นมันมาทางไหน ถ้าไม่เห็นก็ กลับบ้านวันนั้นไม่มี ถ้าวันไหนโอ้โหบินว่อนแล้วก็เอาละ แมงมัน ทรัพย์ในดินสินในน้ำ เอาละตินใหญ่ๆหินครึ่งทรายครึ่งเน้อเอา ฮึบโอ้วันนี้พอได้วันนี้พอได้ วันนี้พอได้ไม่เอาเยอะหรอก ได้มันกี่หน่อวะมันกี่หน่อวะโอ้สองหน่อเอาออกก่อน ไม่ได้ไม่ได้มันสองหน่อให้มันออก คู่ก็ไม่ได้ต้องเอาต้นเดียวต้นเดียว ดูก่อนดูก่อน ดูก่อนดูอีกก่อนดูอีกก่อนดูอีกก่อนไหน ไหนเอาใส่น้ำเนี่ย ใส่น้ำ ดูอีกแป๊บเดียว มันได้ไม่กี่ชิ้น เสียเวลามันหัวมันเล็ก หัวมันเล็กเดี๋ยวเมื่อวานโอ้โห มณีล้อมเพชรว่าอย่าเอาไปประกวด แต่มันไม่ของเรามันฟอร์มสวยมากเลยฟอร์มกอ แต่เราถ้าไปประกวดเราไปช่วยเขาเอาบอนไปช่วยเขา ของเรามี ชมรมบอนสีอ่ะ แต่ทางบ้านเราเขาไม่นิยม แต่เผื่อ เพื่อนๆอยากได้ก็ทักมาเด้อ ลองเอาไปเลี้ยงดู นี่ มันขี้เกียจไปตลาดเนี่ยลองไลฟ์อีกทีนี่ วันนี้ เดี๋ยวดูไปด้วยไลฟ์ไปด้วยดูไอ้นั้น หรือจะให้เรา พูดคนเดียวอยู่นะโอ้โหหลอกเราอีกอะ เหมือนมอเตอร์ไซค์หลอกเรา เกชีโด น้ำมันไปหมดสตาร์ทขอโทษนะส้นตีนโหวะเลยนิดนึง <laughs> ลูกสาวถึงซื้ออันนี้มาให้นึกว่าเป็นเยอะเป็นนิดนึง สตาร์ท ไปโดนไอ้บันไดหรือเปล่ารู้เรามันเนื้อเราเดี๋ยวนี้รู้แล้ว รู้แล้ว นี่ พอละแค่นี้ก็ได้ เดี๋ยว เอาให้ดูก่อน เผื่อเนี่ยวันนี้ ชัดเลยเนี่ยเห็นเลยเนี่ยวันนี้นี่ไม่ต้องเอาขึ้นไป ละ นี่เห็นไหมเนี่ย ไอ้น้ำเนี่ยน้ำไอ้สารส้มนะ เราผ่า ดูเนี่ยไอ้นี่ เราภาคปฏิบัติเนาะดูอยู่เรื่อยอะเขาทำยังไง ใน Google นะมีเต็ม จะปลูกอะไร แล้วมีไอ้นั้นด้วยอีที่นั่นน่ะเดี๋ยว ทำจำนวนจะเอามา ให้พี่ๆน้องๆ FC ดู ทำไปแล้ว เพลิน นี่ เพลินอันนี้น้ำ โอ้โหเป็นฟอง เป็นฟองขึ้นมาเนี่ยมันเป็นยางเป็นฟองไป เดี๋ยวอย่าลืมตัวยกขึ้นอ๊บอ๊บอ๊บท้องในไส้ก็โอ้โห มี ที่ประสบกับตัวมาเยอะเดี๋ยวก็ค่อย พูดไปบ้าง ยังไม่หมด เมื่อวานก็เตือนไอ้นั้นนะให้คติไปเตือนเรื่องแก๊ส ทำกับข้าว พอมีประโยชน์กับ FC ไม่มากก็น้อยมันโดนมากับตัว แต่ไม่ค่อยเคยเห็นแก๊สระเบิด มัน อยู่มันฟู่ออกข้างนอกอ่ะ เหมือนโจงอางฟู ฟู ฟู แบบที่บอกนั่นน่ะผอ.ทักมาแล้วแต่ผมขอโทษนะไม่ได้เอ่ยชื่อเนอะอย่าฟ้องกัน <laughs> ก็ไม่ได้มันไม่ได้ว่า ผิดอะไรเนาะ พูดความจริงกำเก่ากำหลังอ่ะ คน รู้แล้วกำเก่ากำหลัง อย่าไอ้แบบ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 ตื่นมายังไม่ได้ล้างหน้าโอ้ยลูกหลานวิ่งไปหลบนู่นหลบนี่ <laughs> ทำแบบนี้เพลินดี นี่เดี๋ยวเทอันนี้ใส่ก่อนมัน น้ำไอ้กลัวมันคันอ้าวลงตรงนี้ก็ได้ รอบสองน้ำเปล่านะรอบสองน้ำเปล่า เอาหยิบเลยไม่คันหรอกรู้แล้วว่า ถ้า คันทีนี้คันบอลอย่าไป อาศัยโชคลาภเลย <laughs> คันบอล เราผ่าบอลสีเล่นเบนสี แต่ไม่แน่ โดนสักวันแหละ แต่ไม่ส่งเสริมใครเนอะแต่ นิดๆหน่อยๆโดนก็ดี เศรษฐกิจบ้านเราเดี๋ยวนี้โอ้โห แหม พันเดียวอะ ยังไม่ให้เราอะ ทำไง พันเดียว เอาแช่ไว้ก่อน เดี๋ยวเอาไอ้อะไร โอ้ย อันนี้มันก็ใหญ่ไป เอ้ย นี่อย่ามาโชว์ โชว์ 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 เดี๋ยวจะเป็นดาราอยู่สวนนะเนี่ย ใคร พี่ FC ทั้งหลาย สวนใหญ่ๆ นะ อาจารย์ทั้งหลาย มันต้นอะไรเนี่ยฮะ มันดูแล้วมัน